ประกันสังคมจังหวัดอุบลราชธานีเผย ประกันสังคมเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้ผู้ประกันตน เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมเพิ่มช่องทางการชำระเงินสมทบอัตราเพื่อความสะดวกของผู้ประกอบการและผู้ประกันตน นางสาวรังสิมาปรีชาชาติประกันสังคมจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าเนื่องจากประกันสังคมมีความห่วงใยผู้ประกันตนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จึงมอบของขวัญปีใหม่ตลอดจนเพื่อเป็นการเพิ่มสิทธิประโยชน์เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประกันตนในหลายกรณีประกอบด้วย หนึ่ง เพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรจาก หกร้อย บาทเป็น แปดร้อย บาทต่อเดือน สอง เพิ่มค่าคลอดบุตรจาก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สาม เพิ่มค่าฝากครรภ์จากเดิมครั้งละ หนึ่งพัน บาทเป็น ห้า ครั้ง ครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สี่ ลดจ่ายเงินสมทบจากเดิมมาตรา สามสิบสาม ร้อยละ ห้า หรือร้อยละ สาม มาตรา สามสิบเก้า ร้อยละ เก้า จ่าย สองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ระยะเวลาตั้งแต่มกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้เพื่อช่วยเหลือนายจ้างและผู้ประกันตนที่ยังคงได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ทางเศรษฐกิจซึ่งจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของนายจ้างและผู้ประกันตนสำหรับการเตรียมความพร้อมระบบรองรับการชำระเงินสมทบในการจ่ายเงินสมทบอัตราใหม่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมได้จัดเตรียมระบบรองรับการชำระเงินสมทบอัตราให้เรียบร้อยนายจ้างผู้ประกันตนสามารถชำระเงินสมทบอัตราใหม่ผ่านช่องทางต่างๆอาทิเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคารกรุงไทยและธนาคารธนชาติ การจ่ายเงินสมทบผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบ e-payment นายจ้างสามารถชำระเงินสมทบผ่านระบบของธนาคารต่างๆอาทิธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกสิกรไทยและสำนักงานประกันสังคมทุกพื้นที่ขณะเดียวกันผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า ก็สามารถชำระเงินสมทบอัตราใหม่ผ่านช่องทางอาทิบริการหักบัญชีเงินฝากกับธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงศรีอยุธยาในรอบตัดบัญชีวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือใช้บริการเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยธนาคารธนชาติเคาน์เตอร์เซอร์วิสต่างๆ
ค่ะ เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ประกันตนนะคะ เราก็มีการลดเงินสมทบหลายอย่าง แต่สิทธิประโยชน์เราไม่ได้ลดนะคะ สิทธิประโยชน์เราเพิ่มขึ้นนะคะ หนึ่ง ลดเงินสมทบ ในเดือนเงินสมทบในงวดเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมเนี่ย เราลดจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอเราลดเงินสมทบท่านก็จะมีเงินจำนวนหนึ่งไว้เป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน นอกจากลดเงินสมทบแล้วเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องของการเพิ่มสิทธิประโยชน์นะคะ เราเพิ่มสิทธิประโยชน์ในกรณีคลอดบุตร จากเดิมเนี่ยเราจ่าย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ ต่อการคลอด หนึ่ง ครั้ง โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง เราเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับคนคุณแม่คุณแม่มือใหม่ นอกจากค่าคลอดบุตรแล้วเนี่ย เราก็จะจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรให้กับลูกของผู้ประกันตนด้วยนะคะ จากเดิมที่เราจ่ายเดือนละ หกร้อย บาท เราจ่ายเพิ่มเป็นเดือนละ แปดร้อย บาท นี้จ่ายเป็นรายเดือนให้กับบุตรตั้งแต่อายุ ศูนย์ ขวบถึง หก เดือน หก ปี คราวละไม่เกิน สาม คน สมมุติว่าผู้ประกันตนมีลูกอยู่ สาม คน อายุยังไม่เกิน หก ปี ก็จะได้คนที่บุตรคนที่หนึ่ง บุตรคนที่สอง แล้วก็บุตรคนที่สามนะคะ แล้วก็เรื่องของค่าคลอดบุตรพูดแล้วนะ ก็เป็นเรื่องของค่าฝากครรภ์ด้วย อย่าลืมว่าเวลาคลอดบุตรเนี่ยเราต้องไปหาหมอบ่อยๆใช่ไหมคะ เพื่อไปดูแลฝากครรภ์เรา แต่เดิมเนี่ยเราให้ค่าคลอดบุตรเนี่ยสามครั้ง พัน บาท ไป ไป ไปฝากครรภ์สามครั้งเนี่ยเราจ่าย หนึ่งพัน บาท เฉลี่ยจ่ายเดือนละครั้ง เดือนละครั้ง แล้วก็ปรับเพิ่มเป็นถ้าไปหา เอ่อ ไปฝากครรภ์เนี่ยห้าครั้งเราจ่ายให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ อันเนี้ยเงินที่ ที่เราเพิ่มขึ้นจะเห็นได้ว่าเนี่ยในช่วงที่เกิดวิกฤตขึ้นมาเนี่ยประกันสังคมเนี่ยจะมีแต่มีความห่วงใยเป็นห่วงเป็นใยกับผู้ประกันตน ทั้งในเรื่องของชีวิตประจำวัน และก็เรื่องของรายจ่าย เราจึงลดเงินสมทบ แล้วก็เพิ่มสิทธิประโยชน์ แล้วสำหรับคนที่ตกงานก็ยังมีเงินทดแทนการขาดรายได้ให้ด้วยค่ะ